เมื่อยุคสมัยผ่านไปจากอดีตจนถึงปัจจุบัน มนุษย์มีการพัฒนาเทคโนโลยีมากขึ้น และเริ่มลุกล้ำสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง สัตว์หลากหลายชนิดจึงหายไปจากระบบนิเวศของธรรมชาติ ซึ่งก็คือการสูญพันธุ์ของสัตว์ชนิดนั้นๆนั่นเอง แต่ความจริงแล้วนั้นสัตว์บางชนิดอาจไม่ได้สูญพันธุ์จริงๆก็เป็นได้ เพียงแค่ถูกลดจำนวนเหลือน้อยลง จึงทำให้มนุษย์ตามหามันไม่พบเท่านั้นและเมื่อไม่ถูกมนุษย์รุกราน สัตว์เหล่านั้นก็อาจขยายพันธุ์กลับมาได้อีกในอนาคตก็เป็นได้ ฉะนั้นในวันนี้เราจะมาดูกันว่ามีสัตว์ชนิดไหนบ้างที่เราพอจะมีความหวังที่จะได้พบมันอีกในอนาคต เพื่อจะได้ช่วยอนุรักษ์พวกมันให้อยู่ร่วมโลกกันไปอีกนาน กับ ห้า สายพันธุ์สัตว์สูญพันธุ์ที่มีโอกาสกลับมาอีกครั้ง หนึ่ง หมาป่าที่ราบสูงนิวกินี เกาะนิวกินี นานนับทศวรรษที่กลุ่มนักวิจัยเชื่อว่าหมาป่านิวกินีได้สูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้แล้ว ทว่าล่าสุดทีมนักสำรวจก็ต้องอึ้งกันไปตามๆกัน หลังจากมีการค้นพบหมาป่าสายพันธุ์จากยุคโบราณนี้อีกครั้ง มีการค้นพบและมีการยืนยันว่าพวกมันยังมีชีวิตอยู่ เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาซึ่งนอกจากจะสร้างความตื่นเต้นให้กับทีมนักสำรวจแล้ว ยังสร้างโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์ได้รู้จักพวกมันมากยิ่งขึ้นอีกด้วย หลังจากที่มีการค้นพบ ทีมนักสำรวจก็ได้เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เพื่อทำการพิสูจน์ และก็พบว่าหมาป่านิวกินีที่พวกเขาพบนั้น เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับที่นักสำรวจเคยคาดการณ์ว่าพวกมันนั้นสูญพันธุ์ไปแล้วจริงๆนอกจากนั้นทีมนักสำรวจยังได้ศึกษาพบว่าหมาป่านิวกินีเดิมทีได้อาศัยอยู่บนเกาะนิวกินีมาตั้งแต่ยุคหินแล้ว ซึ่งพวกมันมีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างฉลาดเป็นมิตรกับมนุษย์ อีกจุดเด่นของมันก็คือเสียงหอนที่แหลมสูง จนได้ชื่อว่าเป็น Singing Dog อ้างอิงข้อมูลจากองค์กรอนุรักษ์หมาป่านิวกินี พบว่าปัจจุบันทั่วโลกมีประชากรหมาป่าชนิดนี้เหลืออยู่เพียงแค่ประมาณ สามร้อย ตัว บางก็อาศัยอยู่ในสวนสัตว์บางก็อยู่ตามศูนย์อนุรักษ์ หรือบางตัวก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้าน และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษของมนุษยชาติ ที่มีการค้นพบหมาป่าสายพันธุ์นี้จากถิ่นที่อยู่ทางธรรมชาติดั้งเดิมของพวกมันจริงๆ สอง นกกะรางแก้มแดง ประเทศเนปาล นกกระรางแก้มแดงมีถิ่นการกระจายพันธุ์ในประเทศบังคลาเทศ ภูฏาน อินเดีย จีน พม่า ไทย ลาว และเวียดนาม โดยพบตามป่าเขตร้อนและใกล้เขตร้อนบนเขา สำหรับประเทศไทยนั้นเป็นนกประจำถิ่นที่พบไม่บ่อยตามป่าดิบ ชายป่าที่มีความสูง หนึ่งพันแปดร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลขึ้นไป สามารถพบเห็นได้ที่ดอยอินทนนท์ ดอยฟ้าห่มปก และดอยลาง แต่สำหรับเนปาลตะวันออกนั้น นกกระรางแก้มแดงไม่เคยถูกพบเห็นในเนปาลตะวันออกมาเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ปีแล้ว และคิดว่าคงสูญพันธุ์ไปแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วนี้ได้มีการพบจากกลุ่มนักชมนกเกี่ยวกับนกทัวร์ชมนก สิบ วัน วันแรกที่พบพวกเขาเจอนกแค่สองตัว แต่ว่าวันรุ่งขึ้นพวกเขาเจอนกถึงแปดตัว มีทั้งตัวผู้ตัวเมียมากันเป็นคู่ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีที่ทำให้เรารู้ว่าพวกมันไม่ได้สูญพันธุ์ไปจากเนปาลตะวันออกเลย สาม ค้างคาวเล็กสีน้ำตาล ประเทศสหรัฐอเมริกา ค้างคาวสีน้ำตาลขนาดเล็กของรัฐนิวยอร์กที่เกือบสูญพันธุ์กำลังกลับมาอีกครั้งในช่วงปีที่ผ่านมา ในขณะที่ค้างคาวจำศีล โรคเชื้อรา White Nose Syndrome หรือ WNS ที่สามารถแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในถ้ำและเหมืองหลายพันแห่งทั่วทวีปอเมริกาเหนือ ก็แพร่ระบาดจากเขตปกครองหนึ่งในรัฐนิวยอร์กไปยัง สามสิบ รัฐทั่วสหรัฐอเมริกาและ ห้า จังหวัดในแคนาดา ทำให้ค้างคาวตายลงแล้ว สิบ ล้านตัว เชื้อราที่ติดอยู่กับตัวค้างคาว ค่อยๆทำให้พวกมันอ่อนแรง และเชื้อรานี้จะกัดกินผิวหนังของค้างคาวทีละเล็กทีละน้อย ทำให้ค้างคาวขาดน้ำ ค้างคาวที่ตื่นกลางคันนี้จะตายจากความหิวโหยและอ่อนล้า โดยเชื้อราจะเติบโตรอบๆจมูกปาก และปีกกลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อโรคจมูกขาว หากเป็นแบบนี้ต่อไปอย่างต่อเนื่องในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค้างคาวสีน้ำตาลจะตายเพราะโรคจมูกขาว แต่ทว่าอัตราการรอดชีวิตกำลังค่อยๆกลับมาสู่ภาวะปกติ โดยทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่สามารถใช้ควบคุมโรคเชื้อรานี้ได้ตามธรรมชาติ โดยนำไปฉีดบนผนังถ้ำ มีการทดสอบฉีดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้เมื่อฤดูหนาวที่ผ่านมา และพวกเขาหวังว่าจะเห็นผลในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลินี้ ซึ่งเป็นช่วงที่ค้างคาวตื่นจากการจำศีล ไม่แน่ว่า สามสิบ หรือ สี่สิบ ปีข้างหน้า จำนวนของพวกมันจะกลับไปเท่าก่อนที่โรคจมูกขาวจะระบาดได้ สี่ โลมาแม่น้ำแยงซี ประเทศจีน โลมาแม่น้ำแยงซี หรือที่เรียกว่าโลมาแม่น้ำจีน อาศัยอยู่ในแม่น้ำแยงซีตอนกลางและตอนล่างของประเทศจีน รวมถึงแม่น้ำเซียนถังที่อยู่ในแถบบริเวณดังกล่าว ชาวจีนมักจะเรียกโลมาชนิดนี้ว่าเทพีแห่งสายน้ำ เนื่องจากมีลำตัวสีขาวบริสุทธิ์ มีผู้พบเห็นโลมาชนิดนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณปี สองพันหก หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นเทพีแห่งสายน้ำนี้อีกเลย โดยโลมาแม่น้ำแยงซีถูกขึ้นทะเบียนให้สูญพันธุ์ในปีดังกล่าว จนกระทั่งปี สองพันสิบหก ซ่งฉี นักอนุรักษ์ชาวจีนคนหนึ่งกล่าวว่าพบเห็นโลมาแม่น้ำแยงซีหลังจากสูญพันธุ์ไปแล้วกว่า สิบ ปี โดยเขาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนจะกระโดดในแม่น้ำแยงซีได้ในแบบนั้น โดยชาวประมงในพื้นที่แถบนั้นก็ได้ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามซ่งฉีไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโลมาแม่น้ำแยงซี และสิ่งที่เขาพบก็ยังไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะสรุปได้ว่าเป็นโลมาชนิดนี้ แต่หากการค้นพบดังกล่าวเป็นเรื่องจริง ก็อาจทำให้ความหวังในการฟื้นคืนเทพีแห่งสายน้ำกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่ไม่มีผู้พบเห็นอีกเลยในช่วงปี สองพันหก โดยก่อนหน้านั้นประชากรโลมาแม่น้ำแยงซีลดลงอย่างหนักในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พบว่ามีประชากรในธรรมชาติเหลืออยู่เพียงไม่ถึง ห้าสิบ ตัวเท่านั้น สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากผลกระทบของการทำประมง การทำเขื่อน ไปจนถึงปัญหามลภาวะ และสารเคมีจากโรงงานที่ชะล้างลงสู่แม่น้ำแยงซี ห้า เสือโคร่งอินโดจีน ประเทศไทย เสือโคร่งอินโดจีนได้สูญพันธุ์ไปแล้วจากหลายๆประเทศ ทั้งจีน ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย ตอนนี้ประชากรของพวกมันเหลือเพียงน้อยนิดในไทยและพม่า สถานะของเสือโคร่งอินโดจีนในธรรมชาติในประเทศไทยเหลือเพียงสองที่ คือป่าเขาใหญ่และป่าผืนภาคตะวันตก ซึ่งติดกับชายแดนพม่าเท่านั้น จากการศึกษาพบว่าเสือโคร่งอินโดจีนที่พบในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง มีพฤติกรรมล่าเหยื่อสัตว์จำพวกสัตว์กีบมากที่สุด โดยสัตว์ที่ถูกล่าเพื่อเป็นอาหารมากที่สุดคือวัวแดง ตอนนี้มีการประมาณการว่ามีประชากรเสือในโลกประมาณ สามพันเก้าร้อย ตัว เทียบจากเมื่อร้อยปีก่อนที่มีเสืออยู่ประมาณกว่าแสนตัว โดยส่วนมากอาศัยอยู่ในประเทศอินเดีย ส่วนในไทยนั้นคาดการณ์ว่ามีเสืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว สาเหตุหลักที่ประชากรเสือลดลงนั้นมาจากการล่าสัตว์ การค้าสัตว์ป่า และการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมัน ซึ่งประเทศไทยเป็นพื้นที่สำคัญอย่างยิ่งต่อประชากรเสือและการอนุรักษ์เสือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสือโคร่งอินโดจีน ซึ่งถือว่าประเทศไทยเป็นป้อมปราการสุดท้ายของความหวังในการฟื้นฟูเสือสายพันธุ์นี้